เราเหมาะสมกับการที่ได้รับบทเป็นสโนไวท์ตรงๆเลย
เป็นสโนไวท์ที่สุด
โห โห
เราได้เห็นข่าวรู้สึกไง
คือเห็นข่าวแล้วก็แบบถามจริง แต่เราก็สวยจริงแหละ
เออรู้สึกไงบางคนบอกว่าต้องเป็นเรา
มันเป็นเราไม่ได้ มันเป็นเรามันไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่า เขาก็ตั้งมาไว้แล้ว ตัวคุณต้นฉบับเขาเองเขาก็แบบว่าเสียงคือโหดมาก คือถ้าได้ฟังจริงๆอะเสียงเขาโหดมากจริงๆ เพราะหนูก็คือแค่ตอนพากย์อะค่ะ เราก็รู้สึกว่าโหเราจะไปได้ถึงเขาได้ยังไงอะไรเงี้ยเราก็จะเป็นแบบเสียงเขาจะใสมากๆอย่างเงี้ยแต่เราจะติดห้าวนิดๆอะไรเงี้ยค่ะ
หลายคนชมว่าเราครบเครื่อง
อันนั้นก็จริง
หลักฐานมันฟ้อง
ทหารฟ้อง
อย่างพออย่างนี้พอคนหลายคนบอกอยากให้โบไป cast โดยที่แบบว่าหน้าก็ได้ทรงผมก็ดีร้องเพลงก็ผ่าน จริง
น่าจะผ่านไทยแต่ไม่ผ่านตมต่างประเทศ
เขาตอมอไม่ได้เหรอ
เขาตอบไม่ได้
เออรู้สึกไงที่แบบคนบอกต้องไป
เออ
cast แล้วแหละ
ดีใจค่ะ ขอบคุณนะคะทุกคนที่ให้ความคาดหวังแต่โอ้
เล็งเห็น
ห่างไกลกันเหลือเกิน
เออ
มันไกลเกิน
ใจลึกๆแล้วเราแบบ ถ้าสมมติว่ามันมีโอกาสอย่างเงี้ย
พี่พูดกันเองยังไม่รู้เรื่องเลย จะให้ไป
อ่า
speak English
อ่า
เออ
not good นะ
แต่เรารู้สึกดีใช่ไหมที่เพจต่างประเทศเขา
ถ้าเกิดมาเออ
spoil เราขนาดนั้นว่า
รู้สึกดีอยู่แล้วที่เขาชื่นชม แต่ก็ไม่ได้รู้สึกดีขนาดนั้นอะไรเงี้ยเน่าแล้ว แมงวันตอม
ทำไม